วัดศาลาปูนวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเตรียมมอบอาคารเรียนหลังเก่าค่ะให้ใช้เป็นสถานที่เฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ จากสถานการณ์โรคโควิด -19 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ทางคณะกรรมการควบคุมโรคได้พิจารณาและลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของอาคารทั้งหมดตามระบบการควบคุมโรคของกรมควบคุมโรค ซึ่งนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสาธารณสุขจังหวัดมอบสถานที่อาคารเรียนหลังเก่าของโรงเรียนเทศบาลวัดศาลาปูนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจำนวน2อาคาร โดยทางวัดจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสร้างระบบบำบัดน้ำใหม่ทั้งหมดเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการเฝ้าระวังและควบคุมบุคคลกลุ่มเสี่ยงและการดูแลพระสงฆ์ที่อาจได้รับการติดเชื้อโควิด -19 มาพักรักษาตัวก่อนครบระยะเวลารักษา ซึ่งพระครูอนุกูลศาสนกิจเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหารกล่าวว่าทางวัดศาลาปูนวรวิหารจะเร่งดำเนินการปรับปรุงอาคารทั้งหมดตามระบบการควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคเพื่อใช้เป็น Local Quarantine ต่อไป ทั้งนี้ขอให้ประชาชนเข้าใจการใช้อาคารดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบกับภาคประชาชน โดยจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดูแลตลอดเวลาและอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าบุคคลที่เข้ามาพักในสถานที่แห่งนี้จะเป็นเหมือนการเฝ้าสังเกตอาการเท่านั้นค่ะ